สวัสดีครับ ผมครูก้าวนะครับนักศึกษาฝึกสอนจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ มาดำเนินการสอนที่โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลนะครับดำรงประชาสรรค์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ในสาขาวิชาฟิสิกส์นะครับ โลกดาราศาสตร์ครับผม ในทุกระดับชั้นเลยก็คือม สี่ ม ห้า และม หก นะครับม ห้า และม หก เนี่ยจะพบกันในช่วงของเทอมที่หนึ่งนะครับ ส่วนเทอมที่สองเนี่ยจะเป็นม สี่ นะครับ ครับผม ก็วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของการฝึกนะครับ ก็คือวันที่นักเรียนนะครับ มารับใบ เกรดนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้อง กล่าวขอขอบคุณนะครับ ทั้ง คณะท่านผู้บริหารนะครับผอนะครับ รองคณะผู้บริหารนะครับ และคณะครูทุกท่านนะครับ ที่ อำนวยความสะดวกนะครับ รวมถึง ให้ความรู้ดีๆนะครับ เสมอนะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ครับผม ขอบคุณครับ